ตอนนี้เรากำลังหลงอยู่ที่ชะอม มีแต่รีสอร์ทแคมปิ้งสวยๆ อยู่กับ MongRider99 ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการแยก ออฟฟี่หวานเย็น ก็จะไปนครสวรรค์ต่อ นะครับ ไผ่ไลซิ่งกับ MongRider99 ก็จะวิ่งเข้าฝั่งกรุงเทพนะครับ เพื่อจะไป หาที่สวยๆ นั่งชิลๆต่อ นะครับ เก็บบรรยากาศ เป็นวันหยุดของสถานีไข่เจียว
เย้
ไปดิ ครับ อยู่กับ Offie Thailand แล้วก็ Versys ไผ่ไลซิ่ง เลย ถึงแล้วเหรอ เบียง เบียงไปไหนอ่ะ เอา ชื่อร้านอะไร ตอนนี้เราอยู่กับMongRider99นะครับ เราจะกำลังไปหา กาแฟ เราจะไปหากาแฟทานกันนะครับ ออฟฟี่หวานเย็นก็ตามมาด้วยครับวันนี้ อย่าลืมกด ไลค์สับตะไคร้ให้MongRider99ด้วยนะครับ เรามาถึงสวนสายทองแคมป์ อีก300 เมตรก็จะถึงร้านกาแฟแฟแล้ว เรามาถึงร้านกาแฟแล้วใช่ไหม เฮ้ยมอไซค์ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยไผ่ดูดิยี่ห้ออะไรวะนะ มาเป็นแก๊งเลยอะ มันยี่ห้ออะไรอะ ใช่ไหม
เย้
จอดด้านนี้ดิ ตอนนี้เรามาเก็บบรรยากาศ น้ำตกอะไรนะกุ้ง น้ำตกเจ็ดคดครับผม ตอนนี้เราเก็บรายละเอียดนะครับ ในส่วนของ ใช่ครับ bye bye นะครับ bye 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 ใช่ครับ ไหน สุดยอดสุดยอด อลังการงานสร้างมากเลย ไฮโซอ่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าแหล่งท่องเที่ยว อุทยาน เรากำลังจะเข้าเชิงบ้านเศร้า3 กิโลจ้า มากับ Versys650 ของไผ่ไลซิ่ง อนาคตจะเป็นแอฟริกาทวิน 1,100 ใส่ยังไงเอ่ย นี่ สุดจริง เขากางเต็มเลยนะ น้อยไป บ้านพัก จอดใต้ต้นไม้ก่อนใต้ต้นไม้ก่อนใต้ต้นไม้ก่อน
เหม็นอะ
เหม็นคัดเลยเบรกเบรก แต่เบรก
เอาจับดีๆ
ตอนนี้เรามาถึงจุดลงทะเบียนนะครับ
พี่ออฟเนี่ยเขายังไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องจอดรถ เราต้องบอกเขาเวลาขับรถไม่ใช่ว่าจะมาจอดชิดกันโน่นนี่นั่น
ครับ เราจะไปดูก่อนนะครับว่าความสวยงามเป็นเช่นไร จุกรู
งานที่ ความรัก ลงค่ะ
ใช่
ก็เหมือนกับว่า
เขาก็อยากกลับบ้านสักวันหนึ่งไง
ถ้าเราไม่นอน เรามาได้ครึ่งทางแล้ว
โอ้ จนได้
เราจะเดินจาก
ใช่
เขาเยอะ
แล้วเรา ตอนนี้กลับมาออนไลน์อีกรอบหนึ่งนะครับอยู่กับ MongRider99 แล้วก็ไผ่ไลซิ่ง ตอนนี้เรากำลังหลงอยู่ในไร่ป่ามันนะครับ หาทาง กลับนครนายกยังไม่เจอนะครับ เราหลงอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติอะไรนะครับ โป่งบ้านเศร้านะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ สระบุรี ตอนนี้เราหลงอยู่เจอ มันสำปะหลังครับ <laughs> ของชาวบ้าน <laughs> แตงโมแตงโมครับ อันนี้คือไร่แตงโมนะครับ เบาะสัญเจต้องมาแล้วนะครับ <laughs> บ้านนาครับบ้านนา ไม่เรามาทางใหม่แล้วครับกุ้ง ครับ ตอนนี้เราพาไผ่อะไรซิ่งมาถ่ายรูปกับปั๊มเอสโซแต่ปรากฏว่า Versys650 <laughs> ออกจากป้ายเอสโซไม่ได้ครับ <laughs> ขำมากเลยครับ <laughs> ทำไมอ่ะ ถ่ายยังไงถ่ายเซลฟี่กลับไป ถ่ายยัง เอายัง ขึ้นบนอ่ะขึ้นบน โอเคหนึ่งสอง เอาละ สุดยอดเลยอ่ะ ใช่ ตอนนี้เราเติมน้ำมันบางจาก โฉมใหม่ นะครับเพื่อ ให้มันเต็มถัง ตอนนี้MongRider99หมดไป 1,030 บาท สุดยอดเลยประหยัดน้ำมันมาก <laughs> S1000 4สูบ เรียงเสียงหวานหวานเจี๊ยบ แหลกน้ำมันก็เจี๊ยบ นะครับ สุดๆจริงๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ เส้นนี้เส้นไหนยังงงๆอยู่ เส้นนี้เราเคยเดินทางประจำไหม